รวยชิบหายวะเนี่ยไอ้สัตว์ ตะกี้เจอหลานบวกอะไรวะกูมองไม่ทันแบบ
มองไม่ทันเหมือนกันพี่
หันจอ
โทนี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลกลาง
เพียรไม่ชอบเนมาเนมาลงทีมฟูลไหนไม่ได้ครับ
บอลจะเริ่มแล้วครับ เล่นได้ดี
ถามมาหลายรอบไม่มีฟูลให้ลงครับ
อ๋อบวกหนึ่ง ทำไมเขาใช้บวกหนึ่งวะไม่
ฟาบินโญ่
อ๋อบวกหนึ่งเออจริงๆมันต้องบวกห้าแล้วเจอราด
เข้าใจวะ ไม่จริงๆมันบวกสองก็ ไอ้นี่ บวกสองก็ได้มั้ง เชียต้องมาคับเข้าเลยอะไอ้เชียเจอหลาดมา
บอลดักพอได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
สัตว์แม่งยิงโคตรดี
ยิงดีจริงพี่
โจเซ่ ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว บล็อกได้สุดยอด
อื้อหือถ้าไม่ติดหัวนะ
เรียบร้อยไปเสียบเสาเลย
เบเม่ ได้ครอสแล้ว
ลูกนี้ตรงตัว
โอ้โหแหวกจัดเบเม่
เฮ้ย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 เฮีย
เอ้ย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 ตอเลสตอเลสเดอะโมเมนต์ ไม่ใช่ตอเลสธรรมดาเฮ้ยเดอะโมเมนต์นี่หว่า
อ๋อไอ้
แล้ว
เวอร์จิลฟานได
เฮีย
อือหือลูกคุกคิกคุกคิก
แย่งลูกกลับมาได้ครับ
มาทิวส์
โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
อื้อหือระยะทำการ
มาเน่
เป็นการเล่นที่ดีมาก
อือหือยังล้วงขามาจิ้มกูได้อีกนะไอ้เฮีย
เสียบอลในกรอบเขต
มาเน่
เฮ้ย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  ไวจังอ่ะไอ้เฮีย
มาเน่เอ็มซี
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
จะยิงใช่ไหมเจอหลาน ให้ลื่น หาไอ้ลื่น
เอาแล้วเขาเอาจริงกันทีเนี้ย
ไอ้เฮีย
ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
ลื่นทีอดแชมป์อ่ะไอ้เหี้ย ดูดูมิโคสลาฟดู
นาบรี
ดูมิโคสลาฟฮะ
อ่า
ยังศูนย์ศูนย์อยู่เหรอครับที่ได้โอกาสเหลือเกิน
วันนี้มึงเบี้ยวปะวะโฮเซ่วันเนี้ย
ต่อไป ว่าจะมีทีมไหนกุมความได้เปรียบก่อนเฮนเดอร์สัน
ไอ้เหี้ยตอร์ปิโดขนาดนั้นมึงไม่ตรงกรอบได้ไงเนี่ย
มาเน่ เรเน่ มาเทอุส
เอาไปให้แก้ตัว
มีโอกาสเปิดบอล
ไปไหนนะไอ้เหี้ย
พุ่งเข้ามา
เฮนเดอร์สัน ฟานไดค์
อะไรตอเลสนี่หลังเยอรมันนะไม่ใช่แมนยูที่เจอกันรอบนั้นนะ
พวกเขากำลังพักเก็บไว้หมด
โป้ง
โอ้โหระยะนี้เลยเหรอพี่
แล้ว
เออ มึงเห็นมันมุดไหมล่ะ
<laughs> มันไกลจัด
ได้โอกาส เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตู
ไปลูกแรก
ระยะทำการระยะทำการลูกยิงติดไฟ
ยอดเยี่ยม โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
อุ้ย
กองหลังจัดการได้เรียบร้อย
เฮียเอาขากูไปอีกแล้วไอ้สัส
โมซาลาห์
ช่วงต่อเวลาเหลืออีกสองนาที
ยาก ตอเลส
เพื่อเข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
รอยส์
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
โอ้โหไอ้เหี้ยสาดสอดเข้ามา
จบครึ่งแรก ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง
โคเซ่ กูให้อีกลูกนึง
ถ้าจะเปิดบอล
อื้อหือ เหมือนกระโดดตัดหน้า
มาเทอุส
เป็นลูกยิงที่คมกริบ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่หลอด
โอกาสในเกมนี้
โอ้
เขียว
ถ้าเขาไม่พลาดน่าจะแฮตทริก
ยเฮีย
ยิงไม่เป็นนี่
ไปแล้ว
เดี๋ยวดูนะครับ
เหี้ย ความ
เขาจะยืดคอ
<laughs>
เอฟเฟกรีเฟกช้าจัดสัตว์
ยิงเพิ่มได้อีกหรือเปล่าโอโกเมส
เหมือนตีปังยาพี่
อะไรตอเลส มึงมาอีกแล้วเหรอไอสัตว์
เขาสามารถยิงประตูได้
วืด วืดวืด
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
แล้วแฟร์โดตอเรส
โอ้โหโดนล็อกเท่านี้
ไม่ทันแม่งจริง
จากเฉียบขาดนะครับ
ไม่ไม่ทันพี่มันหลุดไปแล้ว
เป็นการโต้กลับเร็วแล้วก็ได้ประตูแล้วครับ
แม่งยิงได้ทั้งสองตีนด้วยไอ้เหี้ยมี skill ปั่นมีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ยตอเลสอะ
ประตูที่ได้มาจากการที่ ต้องเล่นกันแบบร่วมใจกันเป็นทีมแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้ความกดดันนะครับแต่ด้วยฝีเท้าความเร็วในการโต้กลับก็ช่วยพวกเขาได้มากจริงๆครับ กินาบรี
โอ้ยเฮียเบียดขนาดนี้
คู่ต่อสู้แย่งบอลไปครองได้
โมซาลาห์
ไอ้เฮียซาร่าแม่งวิ่ง ซาร่าแม่งวิ่ง ซาร่าแม่งวิ่งแล้วก็โดนเบียดแล้วก็ออก
ป้องกันได้ดีทำให้ผู้เล่นแนวรุกไปไม่เป็น
ไปแล้วดิ แกดบี้แกดบี้แกดบี้
ยัดเข้าไปได้เลย
โอ้ยเฮียเปิดเข้าหาประตูแม่งแล้วไอ้สัตว์
ผู้สาประตูไม่ได้
แม่งจะซอยอย่างเดียวเลยดูเด็ดดูมันจะซอยอย่างเดียวเลยเฮียตอนเลสเนี่ย
<laughs> มันจะ มันจะไปอย่างเดียวเลยอะ
เรเม่
ลูกนี้ได้ยิง
ไป
ตอนนี้เข้าสายแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยครับผม
เลรอยซาเน่ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ด้วยคลาสแบบนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมราคาจริงๆ
ตีไข่แตกไล่มา สองหนึ่ง โอ้โหยิงลูกนี้โอ้ยิงพลาดเป้า
ตัวเดิมครับยี่สิบสอง
โรเบิร์ตสัน
ปีทีเอสกับ ที วาย อันไหนโหดกันวะ ที เอส คืออะไรอ่ะ
The Season ป่ะพี่ Team of the Season ป่ะ
เป็นโอกาสจากฟรีคิก ได้ลูกฟรีคิกยิงได้ใกล้เคียงมากครับ
ก็พยายามยิงดีสุดๆแล้วนะครับลูกนี้แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์พอ เฮนเดอร์สัน
ไปแล้วซาร่าวิ่งเอาเอาวิ่งแล้วตอนเล่นน่ะกูว่าแล้ว
โมซาลาห์
first touch นั่นไง
กนาบรี
แล้วดูโคเซ่พอ
ผู้รักษาประตูออกมารับไว้ได้
<laughs> แม่งจับบอลแม่ง
ยังหลอนยาไอ้เหี้ย
เขาวิ่งทะลุลายไปแล้ว
พี่โคสลาตะกี้หลุดแล้วนะมึงไอ้เหี้ยยังหลอนยาเลยสัตว์
แม่ง แม่งลื่นนี่
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
โดนแล้วเนี่ย ตอนเลยแม่งสับแล้ว ส่วนดูดิเกอร์แก้ให้
ฟาบินโญ
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาด
อะไรอ่ะฟาวเฉยเลยไอ้เหี้ยแล้วลูก
ฟรีคิกจากตำแหน่งนี้
อะไรอาจารย์
พวกนี้ น่ากลัวจัด
คว้าไว้ได้
โดโดลูกนี้มีคนสลาฟวิ่งมาแล้วสอด สอด
มีโอกาสเปิดบอล
โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งไม่เปิดเข้าประตูไปเลยแหละไอ้สัตว์
ลูกนี้ ยังไม่ทันยิงได้เฉียบขาด
อื้อหือไม่จะยิงอยู่แล้ว
อึ้ง
ต้องทำประตูให้ได้
อื้อ
มา
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สามหนึ่ง
โอ้โหเล่นได้ดีมาก
อันนี้มาแก้มือหรือมาแก้ผ้าวะไอ้เหี้ยได้
บางทีกองหลังก็ต้องพึ่งพาโชคอยู่เหมือนกันนะครับแต่คราวนี้โชคไม่ดีเอาซะเลยครับบอลตกใส่เท้าฝั่งตรงข้ามพอดี
ไอ้สัตว์
ตีไข่แตกไล่มาเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
ตอนเลสมัน ตอนแรกทีวายบวกห้าป่าวะไอ้ทีเอ็มบวกห้าป่ะกูลืมดูอ่ะโอเคนะ
ไม่น่าใช่นะพี่
ดูดิ
เขากำลังมองหา
อันนี้ทีมบวกหนึ่งพี่
บวกหนึ่ง
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
ไปหาเวลาไปบวกทรงบวกสองบวกสามอะไปไอ้หนุ่ม อาจจะเก่งขึ้นก็ได้
ต่อเวลาอีกสี่นาที
โจโกเมส
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ดูมีคนสลาฟวิ่ง เฮ้ยเฮียวิ่งไม่ออก
ซาเน่
รอยส์ ฟันได
อะไรตอเลสมึนอะไรเนี่ย
สามหนึ่งเรียบร้อยครับผม
อ่ะเด้งเลย เชี่ยองลีสัตว์ โดมันยังไม่ได้อ่ะไอ้เฮียกูล็อกไว้เฮ้ย
อืมล็อกไว้พี่ตอนนั้นที่เราคุยกันว่าเราทำโปรเจกต์อยู่เราล็อกไว้เราล็อกไว้
ไอ้สัตว์ เฮีย